เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจการเกษตรอาสาเป็นการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหมู่ที่สองบ้านบางกระน้อยตำบลนครป่าหมากอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนี่เองค่ะนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรก็ได้เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเศรษฐกิจการเกษตรอาสาเป็นการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรมีการอบรมสาธิตการเกษตรไทยด้วยหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะซึ่งก็มีทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมรวมทั้ง หน่วยงานอื่นๆเลยที่เกี่ยวข้องนั้นก็ได้ลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ครับ ซึ่งทางด้านสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับได้ลงพื้นที่หารือกับปราชญ์ชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นเศรษฐกิจกิจการเกษตรอาสาเป็นการประสานงานต่างๆในพื้นที่อำเภอบางกระทุ่มอย่างแรกเลยคือหาทางรอดทางเลือกให้กับเกษตรกรและแรงงานโดยเบื้องต้นครับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรได้จัดทำโครงการนำร่องการอบรมสาธิตการเกษตรไทยด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือเป็นเรียกได้ว่าสาขาอาชีพต่างๆที่เกิดจากการเกษตรอันนี้น้ำตาลมะพร้าวนะฮะ
ค่ะ
พูดไม่ทันเลยภาพหมดไปก่อนเมื่อสักครู่เป็นลักษณะของที่มีความหวานน้อยกว่าตาลเล็กน้อยแต่มีความหอมเป็นอย่างมาก
อืม
ฐานต่างๆพวกนี้นะครับจะเป็นฐานอาชีพที่ก่อให้เกิดเรื่องของอาชีพเกิดใหม่อาชีพทางเลือกให้แก่กลุ่มเกษตรกรและแรงงานที่สุ่มเสี่ยงที่จะเรียกว่าตกงานหรือยังไม่มีงานในขณะนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งครับคือเป็นฐานข้อมูลประกอบด้วยฐานเรียนรู้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเก้าฐานในการที่ลงพื้นที่ไปในคราวนี้แล้วครับ
ค่ะ ก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงสถานที่อยู่ที่อาศัยการจัดภูมิทัศน์รอบบ้านทางด้านของการเกษตรให้น่าอยู่ฐานเกี่ยวกับเรื่องของพืชสวนครัวพืชไร่ฐานการประมงต่างๆแน่นอนเราจะทราบกันดีว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าได้พระราชทานหลักแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงการแบ่งที่อยู่อาศัยการแบ่งพื้นที่ในการทำการเกษตรสามสิบ
ครับ ครับ
สิบ เอ่อ สามสิบ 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 และสิบ
อ่าใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่อยู่อาศัยเองการทำเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรการมีแหล่งน้ำรวมทั้งในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อที่จะได้ประกอบอาชีพแล้วก็ได้มาเป็นอาหารของตัวเองด้วย
ครับ